สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาแก้ไขคลิปติดเหลืองที่มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า มันทำยังไงบ้าง ผมยังไม่เคยทำเหมือนกันนะทุกคน โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunny Time นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนะฮะ ไปที่ YouTube Studio นี้นะครับ หน้าจอที่เห็นเมื่อกี้มันก็เป็นหน้าจอที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะนะฮะ แล้วเราก็มาจิ้มที่มุมขวาบนเมื่อกี้ แล้วก็ไปที่ YouTube Studio นะฮะพอมา YouTube Studio พอมาถึง YouTube Studio มันจะมาเจอหน้าตาอย่างนี้นะฮะ นี่คือคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็เราก็มาเลือกที่ วิดีโอนะฮะ แล้วก็มาไล่ดูว่าวิดีโอไหนมันสร้างรายได้ไม่ได้นะฮะ ของผม ก็จำได้อยู่ว่ามันมีคลิปเกี่ยวกับ คุยการเงินนี่แหละนะฮะ แล้วก็ มันเป็นตัว S ติดเหลืองอยู่นะฮะสองตัว เพิ่งเห็นนะฮะว่าโอเคมันยังเหลืออีกหลายคลิปนะฮะที่ผมจริงๆอ่ะผมเปิดสร้างโฆษณาไปแล้วแหละแต่ว่าผ่าน เจ้าแอป วาย ที นะผมมั่นใจว่าผมเปิดไปหมดแล้วแต่ตอนนี้มัน <laughs> มีบางคลิปก็ยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมกันนะฮะ โอเคเราก็มาดูกันว่ามันมีข้อจำกัดตรงไหนนะเนี่ยตัวอื่นมันจะบอกว่าเปิดนะฮะแต่สองตัวนี้มันจะบอกว่ามีข้อจำกัดเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่ามันมีข้อจำกัดตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาดูตรง เครื่องหมายตัว S ของคลิปนี้ดูนะครับ พอมาเครื่องหมายตัว S มันก็จะขึ้นตรงนี้ ว่าจำกัดนะฮะเดี๋ยวผมกดเลื่อนดู อ๋อแล้วพอก็เปิดแล้วบอกว่าจำกัดแล้วทีนี้เขาก็จะเขียนว่าขอรับการตรวจสอบนะฮะลองดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นหากมั่นใจว่าวิดีโอ ภาพขนาดย่อ และข้อมูลเมตาเป็นไปตามหลักเกณฑ์เนื้อหาที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณาของ YouTube คุณขอรับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ได้ เราจะจัดเรียงลำดับความสำคัญตามการตรวจสอบโดยอิงจากสัญญาณต่างๆนะฮะ ฉันได้ตรวจสอบอีกครั้งแล้วว่าวิดีโอเป็นไปตามที่ YouTube กำหนดนะฮะ ก่อนอื่นที่เราจะตรวจสอบนะครับผมขอ เช็คความถูกต้องของวิดีโอก่อนละกันว่ามันมีเพลงมีอะไรหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าในเรื่องของเพลงเนี่ย ก็ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็ ไปแก้ปัญหาอย่างหนึ่งมานะครับก็คือคลิปเนี้ย ผมก็ เปลี่ยนปกคลิปนะฮะแต่ว่าผมไปเปลี่ยนในมือถือเนาะมันอาจจะยังไม่อัปเดตในนี้เดี๋ยวผมจะลองออกแล้วก็เข้าใหม่นะฮะว่า มันเป็นเพราะปกคลิปหรือเปล่าผมสงสัยว่ามันเป็นเพราะปกปกของคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ปกคลิปยังไม่อัปเดตนะฮะ แล้วก็มาดูที่การสร้างรายได้ ทีเนี้ยเราก็ผมจะลองขอรับการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด้วยก็ติ๊กไปนะครับว่า ว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะฮะ ขอรับการตรวจสอบ แต่ถ้ามันไม่ผ่านอีกนะฮะ เราก็ต้อง ล็อกคลิปนี้ไว้นะฮะ มันก็ คงไม่สามารถสร้างรายได้ให้เรานี่มาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นปกคลิปใหม่ของผมนะครับ ที่ ที่ผมขอรับการตรวจสอบใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลา เท่าไหร่เหมือนกันนะ ระหว่างนี้ผมก็ต้อง ล็อก ล็อกความเป็นส่วนตัวไว้ก่อนเนาะ เผื่อมีเพื่อนมาดูนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก อย่าคิดมาก <laughs> รอไปก่อนนะฮะ อ่ะ เราก็มาดูคลิปต่อไป ที่มันติดเหลืองเหมือนกันนะครับ คลิปติดเหลืองคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะมีเสียงเพลงหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องฟังก่อน ก็ไม่น่าจะมีอะไร ผิดลิขสิทธิ์นะฮะ โอเค ไม่มี ไม่มีอะไรติดลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าไม่มีเพลงเลยนะฮะ แล้วก็ ขอรับการตรวจสอบใหม่ บางทีระบบของทาง YouTube เองเขาน่าจะแบบประมวลผลแบบ มีการคาดเคลื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าในคลิปของผมมันผิดจริงๆนะครับ ก็รอดูเดี๋ยวตอนนี้เราก็ ส่งส่งคำ อุทธรณ์ไปแล้วนะฮะ ให้เขาตรวจสอบคลิปของเราใหม่เพื่อที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้นะฮะ แล้วก็ จะไล่เปิดสร้างรายได้ของคลิปที่เหลือก่อนนะฮะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ กับช่องน้อยๆช่องนี้นะฮะ SUNNY Time แล้วก็เกร็ดความรู้ดีๆ รอบตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube การทำเกษตร การพูดคุยทั่วไปทัศนคติ แล้วก็การ พาเดินเที่ยวเดินชมเมืองอะไรอย่างนี้นะฮะ ทำทุกอย่างเลยนะครับ ช่องนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปกันแล้ว บ๊ายบายนะครับ เพื่อนๆ